บอกเวลาใจผมไปตัดไม้เจ้าผมบ่ฮู้จักที่พอได้ยุ่น ครบคำนี่ละ ถ้าผมไปตัดไม้ตัดหยังมามันออกแล้ว ออกตอนทุ่มนึงก่อน บ่ถึงทุ่มดอก ลูกบักลุง
สายรุ้ง
นี่เป็นลูกบักลุงนี่ล่ะ ขึ้นอีกยังเดียวอีกอยู่ บ่มีควายทับ มันบ่ทันเป็นตาเบิ่งดอกนะวัดมันขาขอ
เตะ
ควายน้อยมันน้อยมันขาขออยู่มันบ่ทันเหยียด แต่ก็ปกติดีอยู่ดอกสดชื่นดี เก็บไว้ <laughs> บ่มีเงินซื้อคือเพิ่น เก็บไว้เอา ปกติดีอยู่ดอกชื่นอยู่ นั่นนะพอถึงกับมัน หลอดหลาย โอ้ย มีแหงก่อน เกี่ยวหญ้าแต่เช้าคน กินอิ่มไปละกินหญ้า เลี้ยงก็จะไปเอาอีก
มื้อนี้ไปเลี้ยงควายตัวซั่นน่ะแม่นบ่
ครับไปเลี้ยงอยู่มันเศร้าผมเอาไปล่ามไว้ผมก็ เกี่ยวหญ้าไว้แม่นี่ผมก็คือมันไปล่าม ได้ซื้อแล้วครับผมเอาง่ายๆนี่แหละ
ชื่อว่า
อีแก้วครับ
ใสเหมือนแก้ว
ครับ มันขาวไป นี่แหละบ่ยากดอกซื้อควายผม
พยางค์เดียวอ่ะติ
ครับพยางค์เดียว อีแก้ว <laughs>
เมื่อวานก็วนหน้าวนหลังโอ้คือสิเจ็บหลาย
ไอ้พอเราไปบอกถึงเจ้าพูดแล้วบ่ได้อยู่บ้านไปตัดไม้ โอ้ยผมมาเปียกบ่ยอดผมมาเสียเอาเจนว่า มีแต่เอาดังถุยหนาถุยไปถุยมามันก็เลี้ยวตัวลุงสนุก ก็แม่นผมต้องมาเลี้ย อีตอนใหญ่ผมต้องมาเลี้ยให้ <laughs> เลี้ยลูกบ่เป็น
ให้คุณยายมาเลี้ยให้
แม่นมาเลี้ยเลี้ยมันกับพาแม่แม่นกับพาเลี้ยมันก็เลี้ยนะแม่มัน เอาไปเอามาก็เลยเลี้ยเป็นน่ะ
มักซนเด้
น้อยสนกับอีเตี้ยจนว่าบาดเก่าบาดไม่ เป็นบาดเป็นแผลอยู่ทั่ว
ได้ลูกย้อนบ่น้อว่าติ
ผมยันมันรู้ที่มันเนาะ ทั้งวันหนึ่งหันก็มาไอ ไออยู่โดนเติบกับเสา ไม่ได้ฉีดยาเด้อเพราะแห้งกับเจ้าของอ่ะ โทรไปปรึกษาหมอหมอก็ว่าเฮ็ดหยังบ่ได้ นี่ตั้งแต่รอให้คลอดผุนแล้วค่อยสิเฮ็ดได้ว่าซั่น ไปมาก็เซาอีกตัวละ ก็บ่น้อยแต่ว่าก็หังบ่ใหญ่ คันน้อยมันต้องรอดท้องแม่มันได้คันควายน้อยเกิดมาน้อยแท้ ซุมน้อยๆน่ะรอดท้องแม่ได้ดิ อันนี้มันรอดท้องแม่มันบ่ได้ก็ถือว่ามันโอเคอยู่นะวัด มันก็สิแตกต่างจาก ห้อยควายเฮาเทิงพอน้ำบ้านๆอยู่ดอก มันแตกต่างของมันนะ เอามาเทิงที่แรกจนเพิ่นสิบ่อยากเทิงให้เนาะ เพิ่นย้านควายแม่พันธุ์ตายเทิงอยู่นี่ละ มะม่วงน่ะ ผูกคอใส่กับต้นมะม่วงบัดนี้ก็ มันก็ขึ้นทับมันก็ ระวังตัวมันบอกว่าควายเถิกก็ได้ หูจักได้ยินเสียงนี่น้อยๆก็ได้ เรียนน้ำแม่ก็เป็น อันนี้ตนเกิดมาใหม่ มาจากหยัง มันยังแห้งเปียกๆอยู่เนาะ มื้อนี้แห้งแล้วก็ไคแน่ ไคมันได้ออกใส่เสียงนุ่มๆ ฮ้อน กินยาบอนฟอกขาวก็เศร้าแล้วควายฮ้อนหลาย เดี๋ยวนี้ก็ไคอยู่ดอกแต่ว่าบ่ มีหญ้าเกี่ยวก็ไคอยู่ หญ้าเกี่ยวผมก็ไปเกี่ยวตลาดนี่
เอา
น้ำมันรอบ้านจัดสรรรอบ้านพักอันนั่นน่ะ รีสอร์ทเขานั่นน่ะ <laughs> มีหญ้าขนหญ้าหยังอะ น้ำเสียน้ำหยังเขาหดต้นไม้ต้นหยังมันไหลลง อาบท้องคอขัง มีหญ้า ขนเป็นเคี้ยที่หัวเกี่ยว ทั้งใส่ลูกทั้งเขียวโลน ทับแต่น้อยโพด มันทันได้พอ2 ปีเนาะมันทับอ่ะ เลี้ยงกินลูกเลี้ยงกิน ว่าจะไปเอาว่ากินอีกพวก เลี้ยงกินรถ ควาย11 ตัวมีบักส้นตัวเดียว ก็เถอะกัน นอกจากควายแม่เบิดเว้นแต่ว่าจะออกเลาะๆเยี่ยวเขานี่ อาจจะเป็นตัวผู้ เลี้ยงว่าจะไปเกี่ยวเขาเหี้ย น้าไม่บุญทันไม่กิน <laughs> งานบางคนมันตามมองๆถึงว่า มึงเขาก็เป็นดิ ฮ้อนละมึง มันอยู่ในท่าขดเนาะมันอยู่ในถุงน้ำค่ำก็ได้ ในท่าขดสารก็บ่เหยียดแล้ว หมดแล้ว อิ่มแล้วล่ะ มื้อแลงบ่ได้อีกอะ แม่ก็บ่ให้หรอก แล้วก็มีแน่มีกว่านี้แน่แม่มันน่ะ ซุมแม่นางอะแหละที่ออก ตุลาพฤศจิกาปลายตุลาเบิดละบัดนี้ อีเตี้ยก็ตุลาปลายตุลาต้นพฤศจิกาอี ซื้อมาใหม่หั่นก็รอๆเดียวกันนี่แหละคันเขามันถึงที่เขาว่าที่เขาทับมันมา
ตอนนี้ควายดอนบ่แม่น7-8 ตัวแล้วติ
ย้อนแก่ตัวแต่ละตัวน้อยๆนี่แหละ
8 ตัว ควายดำก็3ตัวติ
ควายดำ3 ตัวคือเก่า บ่มีอีกแล้วเหรอควายดำมันบ่ได้ทับควายดำเด้บัดนี้ เส้นแต่ว่าสิทับอี เขาเอาควายดำทับ เดี๋ยวควายดำมาทับมันก็ออกดำมันน่ะ มันออกตัวแรกคือดอกตัวต่อไปอันอาจจะผู ว่าแม่มันค่าขัน มันคือแม่มันก็สิขันผูขันแม่น่ะ เว้นบายนี่ก็สิไปเด้อเกี่ยวหญ้า เกี่ยวหญ้ามาไว้แล้วก็ เอาซุมนั้นออกไปล่ามไว้แล้วก็ เอาหญ้ามาให้แม่นี่กินบ่ทันบ่ได้ดอกบูหัวมาหยาดกินเบิดน่ะ ซนกันนี่หัวเขา บาดนี่ กำลังสิหาย ซนกันดิ้น ซนกับอีเตี้ยอีเตี้ยซิกคอ ไว้ผมอาทิตย์เดียวเท่านั้นน่ะไปน้ำมูอาดลาด มันไปเองของมันหรอก มันเรียนไหวมันไปเลยบางนั่นคือกัน อีคอยก็คือกัน ได้ หาหกมือมันบดมันไปเหมือนกันเลย ตานี่ใส ทำมันนะ ปล่อยไปเลี้ยงจับอยู่ไสก็ได้แม่มันนะ ไม่จับยากดอกห้วยผมบ่ตีมัน กินไปแล้วนอนเชียวยังสลาพอที่เคี้ยวไม่กินไม่ดอกลูก บ่มันบอกลูกยากตัวนะวัดควายขอกเนี่ยท่านได้ไข่ฉีดยาแก้ไข้จักเทีย นี่ไอ้ขอกแงงๆก็ ว่าสิฉีดอยู่ดอกละหมอว่าบ่อย่าฉีดมันเทาะว่าซั่น ก็เลยบ่ฉีด หมองนั่งเบิ่งก็ดีตัวนะวัด มันบ่ฉี่ใส่รู้แล้วตัวควายคันงัวนั่งบ่ได้มีแต่ฉี่แต่เหี่ยว อันนี้โอ้สบายนอนก็ได้ แต่ว่าสงกรานต์บ่ให้เด็กน้อยมานั่งอยู่ มันสิพากันมากินเหล้าใส่นี่พอดีสูบยาเสียขี้โคกยาใส่ก็แล้วซั่นแหละ
เฮ้ย
หญ้าดีตัวนะวัดนอนลงนอนลง นอนลงข้างๆลูกนะ ห่วงแต่หมู่ที่มึง
คุณแม่ยังสาวเนาะ
ครับบ้านพอ3 ปีดอก2 ปีกว่านอนซะละนอนนอนนอนลูก นอนลงมันเบิดแล้วก็นอนซะ นอนบ่มีแนวกินแล้วนี่ ถ้าจะไปหาไม่กินไม่ดอก ถ้าจะไปหีดเบิ่งนมลูกมัน อันนั้นเดี๋ยวก็ได้บ่หีด เดี๋ยวน้ำหดเกิด หมดท่านได้กล้าหดมันหัวก็ออกไหม เนี่ยดังที่บ่ออกเนาะลูก ดังครึ่งแห่งเลยวะ หูก็บ่เห็นนะ ฮะลูกแค่หยังวะ ฮะ ลูกแค่หยังลูก ฮะ เอากินนมสิ ฮะ ลูกโยลูกว่าหันออก2-3 เมตร เหยียดแล้ว มันบ่เหยียดแบบนี้เลยอ่ะ ออกแล้วเงี้ยดังกว่าโย่ลูกว่าหัน ที่โมกมันออกด้วย เงี้ยดัง เงี้ยดังออก2-3 เมตร แม่ง เลยหัวเข้าขึ้นมา เพียง หน้าขา60
อืม
ประมาณนั้น ใช่แน่บ่มีเหา มีเหาแต่ก็เต็มที่ คูบมันได้แม่นบ่คือบักทนเนี่ย บักทนมันสิบ่มีคูบเลย อันนี้มันคูบได้แม่มันอยากเปียจังหน่อยบ่กลมปานใด ขาวจั๊วะน้ำกล้วยดอน หูบ่เย็นบ่เป็นหยัง ถ้าเหี่ยดังบอกแล้วหูเย็นก็แสดงว่ามีไข้ หูบ่เย็นบ่เป็นหยัง
ไปก่อนเด้อฝ่ายเด้อ ดูแลลูกให้ดีๆเด้อ
เลี้ยงลูกก็บ่เป็น
เดี๋ยวจะพาแม่แรมมาเยี่ยมใหม่ ไปแล้วไปละเด้อ
มันเดือด ไปนอนแดด